โอ้โห พี่น้อง นี่คือลูกก้นครกหรือว่าไข่เต่านะ เนี่ย ลูกเหลืองๆเนี่ยเริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวน้าเล็กจะพาชิมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ นี่ฮะ ลูกเป็นแบบนี้ ออก เริ่มจะสุกแล้ว ลูกมันจะมีขนๆนะ เป็นแบบขนๆนะ เดี๋ยวพาชิมนะ เนี่ย เอาแบบสดๆเลยนะ ไม่ต้อง เนี่ย อันนี้สุกยังไม่เต็มที่ กลิ่นหอม หวาน แต่จะออกฝาดนิดนึงนะ มีเมล็ด กลิ่นหอมเหมือนพวกสมุนไพรอะ มีสองเมล็ดนะ ออกหวานๆฝาดๆ ก็อร่อยดีนะ กลิ่นหอมเหมือนแบบเป็นพวกสมุนไพรอะนะ สุดยอดเลยแหละ อาหารแบบพื้นบ้านของพวกเรานะ เวลาที่ไปอยู่ป่าเข้าป่าเดินไปเลี้ยงควายไปอะไรเงี้ย เจอพวกนี้ อร่อย สุดยอด